พร้อมนะครับจะได้แถลงเลยนะครับ ครับ สื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้ ผม จะขออนุญาตแถลงในนามของโฆษกคณะกรรมาธิการปปช ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ตามที่ คณะกรรมาธิการปปชได้มีการสอบข้อเท็จจริง มีการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของกรมสรรพากร และการกีฬาแห่งประเทศไทยกรณีการดำเนินการของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่มีการร้องเรียนว่ามีการดำเนินการไปสอบไปในการประพฤติมิชอบ และไม่ปฏิบัติหรือทำผิดกฎหมายนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับกรรมาธิการก็ได้เชิญให้นายกสมาคม ฟุตบอล แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คือนายวรวีมะกุดี ได้เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อคณะกรรมาธิการซึ่งวันนี้นายกสมาคมพร้อมกับกรรมการของสมาคมและที่ปรึกษาทางด้านการเงินของสมาคมก็ได้เข้ามาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ชี้แจงอะไรมากขึ้นตามสมควรนะครับคือเนื่องจากเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยท่านติดภารกิจวันนี้ก็ท่านก็ขอมาชี้แจงแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสมาคมได้มีการ ขอเอกสาร ไม่ใช่ครับทางคณะกรรมาธิการได้ขอเอกสารไปยังสมาคมหลายรายการนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็ยังไม่ได้เอามานำนำมาส่งกับคณะ กรรมาธิการ โดยท่านเองท่านเข้าใจว่าท่านจะมีดุลยพินิจในการที่จะวินิจฉัยเอาว่าเรื่องใดสามารถส่งได้หรือเรื่องใดส่งไม่ได้ คณะกรรมาธิการก็ได้ชี้แจงให้ท่านทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตามพระบัญญัติคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการสสและสวเนี่ยนะครับมี อำนาจในการที่จะให้ส่ง และการที่ไม่ส่งหรือเป็นการฝ่าฝืนเนี่ยก็เป็นการกระทำที่ไม่ชอบ แล้วก็มีการถูกดำเนินคดีทางอาญาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ชี้แจงไปมีเรื่องที่จะได้ขอให้ท่านส่งซึ่งท่านรับว่าจะมีการดำเนินการส่งให้ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับก็คือเรื่องรายงานการประชุมของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกนะครับนั่นคือสิ่งที่เราขอไปรวมถึงเรื่องรายงานการประชุมของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับการมอบให้บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดนะครับ ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพนะครับรวมทั้งในการขอให้มีการส่งรายงานการประชุมของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับการมอบให้บริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตมหาชนจำกัดบริหารจัดการสิทธิประโยชน์ นะครับ ขอเอกสารสัญญาระหว่างสมาคมกับบริษัทสยามสปอร์ต นะครับเอกสาร เรื่องของงบดุลของทั้งสมาคมและบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก รวมถึงเอกสารแบบการเสียภาษีของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและไทยพรีเมียร์ลีกในตั้งแต่ปี ห้าสิบ มาเป็นต้นมานะครับแล้วก็ขอบัญชีเงินฝากมาด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการท่านนายกสมาคมได้รับปากว่าจะส่งให้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่อยากจะแถลงต่อสื่อมวลชนก็คือวันนี้เนี่ยนะครับ นายกสมาคมได้ยอมรับว่าบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย เป็นบริษัทที่สมาคมจัดตั้งขึ้นมา ในการที่จะมา ทำเรื่องสิทธิประโยชน์ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพ โดยบริษัทสยามสปอร์ตพรีเมียร์ลีกเนี่ย มีผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นบุคคลต่างๆและได้มีการตอบด้วยว่า รายได้เนี่ยนะครับ มีการแยกกันเด็ดขาด ระหว่างรายได้ของสมาคมและรายได้ของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัด และยังมีการตอบด้วยว่า กรณีที่ บริษัทไทยพรีเมียร์ลีก มีกำไร เงินปันผลก็จะได้กับผู้ถือหุ้น ไม่ได้ส่งให้กับสมาคม นี่คือประเด็นที่ทางทางกรรมาธิการได้ข้อเท็จจริงวันนี้ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการที่หลังจากนี้แล้วแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้มีการดำเนินการ รวบรวมเอกสารที่เขาจะส่งมารวมทั้งหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมและจะได้มีการเรียกสรรพากรมา ว่ารายได้ทั้งหมดที่ได้มีการดำเนินการ ได้มานั้นเนี่ยมีการแยกกันได้หรือไม่อย่างไรและมีการเสียภาษีกันถูกต้องหรือไม่ สิ่งที่อยากจะเรียนแถลงต่อสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะครับเป็นข้อเท็จจริงซึ่งไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวันนี้แต่เป็นข้อกฎหมายที่จะต้องแถลงให้กับประชาชนได้ทราบก็คืออย่างนี้ครับ สมาคมเนี่ยนะครับตามกฎหมายหรือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย เป็นนิติบุคคลที่จะจัดตั้งขึ้นมาโดยไม่ได้แสวงหากำไรหรือนำกำไรมาแบ่งปันกัน สิ่งที่กรรมาธิการจะต้องไปพิจารณากันต่อไปก็คือการที่สมาคม ได้ถูก ได้มีการจัดตั้งบริษัทซึ่งเป็นนิติบุคคลประเภทแสวงหากำไรขึ้นมาแล้วนำรายได้ไปแบ่งปันปันกันเนี่ยถือว่าการดำเนินการของสมาคมถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่และมีผลที่จะทำให้สมาคมจะต้องถูกยุบหรือไม่อะไรก็เป็นอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องที่กรรมาธิการจะต้องพิจารณากันต่อไปนะครับก็มีเรื่องที่ ขออนุญาตแถลงให้กับสื่อมวลชนทราบเท่านี้นะครับในลำดับต่อไปเนี่ยเราจะเชิญ เราจะมีการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาในการที่มาสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้ได้ความสมบูรณ์นะครับวันนี้สมาคมก็มาแล้วท่านมีความประสงค์ที่จะชี้แจงเท่านี้ ไม่ต้องการชี้แจงมากไปเท่านี้มากไปกว่านี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ว่าก็ทำให้ท่านอาจจะคือสมาคมเองเนี่ยควรจะใช้โอกาสในการที่ชี้แจงตรงนี้ชัดเจนก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยตั้งข้อสงสัย การมาธิการยืนยันว่าเราไม่ได้มีอะไรเจตนาซ่อนเร้นนอกจากจะนำความจริงมาปรากฏนะครับให้ให้ปรากฏต่อสาธารณชนเมื่อข้อเท็จจริงมันมีอยู่เท่านี้และท่านอยากชี้แจงเท่านี้ก็ก็โอเคครับ
ถ้าถ้าเอกสารเขาไม่เอามาให้ตามที่เราต้องการที่เราจะทำยังไง
คือต้องยืนยันว่าเรื่องนี้ก็กรรมาธิการก็อาจจะรู้สึกเป็นเป็นเป็นกังวลเหมือนกันนะครับว่าท่านเข้าใจในเรื่องพรบ เรื่องพรบคำสั่งเรียกขนาดไหน ถ้าท่านฝ่าฝืนทั้งที่ท่านรับปากแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นขั้นตอนที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายอะไรหรือไม่อย่างไรก็เป็นขั้นตอนหนึ่ง สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้า ท่านไม่มีท่านก็ตอบมาว่าไม่มี และ ท่านก็ไม่ควรที่จะ มีสิทธิ์ที่จะบอกว่ามีแต่ไม่ส่งเพราะการมีแล้วไม่ส่งนั่นคือการฝ่าฝืนที่ไม่สามารถที่จะกล่าวอ้างได้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นเอกสารมันเป็นเอกสารมหาชนอยู่แล้วเราอยากจะได้ข้อเท็จจริงที่เป็นเอกสารจากมือของท่านซึ่งจะทำให้นั่นคือการให้ความเป็นธรรมกับท่านอย่างเต็มที่ครับ
กรรมาธิการประมาณไหมเอ้ยมีการคาดการณ์ไหมคะว่ากรณีดังกล่าวจะใช้เวลากี่สัปดาห์จะได้ข้อสรุป
ตอนนี้ก็คงเหลือเรื่องของ กรมสรรพากรในการที่รวบรวมข้อเท็จจริงเราจะได้ดูว่าสรรพากรเขาเขามีตัวเลขที่คิดว่าจะต้องมีการ เสียภาษีถูกต้องแล้วหรือยังแล้วทางกรรมาธิการก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบเองซึ่งซึ่งเมื่อเอามาเปรียบเทียบกันก็จะได้ดูกันนะครับอันนี้คือเรื่องภาษี ในเรื่องประมวลรัษฎากรมันมีเรื่องภาษีมีเงินเพิ่มถ้ากรณีที่เสียภาษีไม่ถูกต้อง นะครับในขณะเดียวกันก็คือในเรื่องของความผิดในทาง อื่นทางอาญาเช่นการเสียภาษีไม่ถูกต้องเนี่ยก็กรรมาธิการก็ต้องตรวจสอบว่ามีหรือไม่นะครับมีการกระทำความผิดแล้วไม่ดำเนินการเขารวมถึง รวมถึงว่าการเป็นกรรมการ สมาคมเนี่ยนะครับซึ่งจะต้องนายทะเบียนก็จะต้องมีหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบว่าเขาได้ดำเนินการไปตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรก็เป็นขั้นตอนที่ว่าไปตามลำดับแยกไปแต่ละเรื่องนะครับ รวมถึงเรื่องของกกท ซึ่งถ้าในที่สุดแล้วถ้าเราพบว่ากกทละเลยปล่อยให้สมาคมซึ่งอยู่ภายใต้ ภายใต้การกำกับดูแลของ ของกกทและไม่ดำเนินการเนี่ย กกท บกพร่องอย่างไรเราก็จะต้องมีการแจ้งให้กกทดำเนินการอะไรต่อไปด้วยครับ โอเคนะครับ